นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปูดับน้ำโชคนะคะ <laughs> ปรับได้นะเนาะ <laughs> คือกูค่าปรับตะกองค่ะ เมื่อคืนเนี่ยนะคะ เราได้ ส่งตัวเลขเมื่อคืนเนี่ยเนาะค่ะ มี ผู้คอมเมนต์นะคะว่า เป็นพระด้วยนะคะ เป็นพระด้วยแล้วก็เพิ่นคอมเมนต์ว่า เลขเพิ่นน่ะ บ่จำเป็นต้องไปนั่งส่งว่าซั่น แต่ว่าก็ดีอยู่เด้เพิ่นมาคอมเมนต์เฮาเพิ่นมึงเฮาจังซี่เนาะค่ะ ถ้าว่าเฮาส่งแล้วได้ตัวเลขมาจังซี่เนาะ เป็นหยังเพิ่นคือเขามามึงแสดงว่า เพิ่นก็สนใจอยู่เด้เนาะเพิ่นก็สนใจตัวเลขเฮาอยู่เด้เนาะเพิ่นถึงมาคอมเมนต์เนาะค่ะแล้วก็ มาว่าให้จังซี่เนาะค่ะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังแม่ครูก็ คือเฮาเป็นสายบุญนะคะซึ่ง ทำพิธีแต่ละเทียนะคะทำพิธีแต่ละครั้งแม่ครูก็ได้เตรียมนั่นเตรียมนี่เนาะค่ะบางคนก็อาจจะพอใจมั่งไม่พอใจมั่งแต่ก็บ่ได้เป็นอย่างนะคะคือไม่ออกก็ไม่เป็นไรยังเสียนไหมคะพวกแม่ครูยินดีที่จะเฮ็ดกับปู่เนาะ เฮามีความรู้สึกว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาได้ ดีขึ้นจังซี่เนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ ทุกคนเนาะค่ะแล้วแต่ทุกคนเพราะฉะนั้น บ่ละหมาดกันเนาะค่ะเอามาเบิ่งตัวเลขที่เฮ็ดเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ เลขเมื่อคืนนี้นะคะ ปู่จะเปลี่ยนแค่ตัวหนึ่งนะคะเปลี่ยนตัวหนึ่งแค่เปลี่ยนตัววงนะคะเปลี่ยนตัววงแต่ทุกคนก็อย่า นี่เนาะค่ะเพราะว่าปู่ยังเด่น2กับ6เหมือนเดิมนะคะเด่น2กับ6เหมือนเดิมนะคะถ้าเป็น2มันก็จะเป็น2 4 2 5 2 9เด้อ2 4 2 5 2 9 2 0จังสี่ก็ได้เนาะค่ะ อีกตัวหนึงนะคะอีกตัวหนึงที่เพิ่นเน้นๆเลยนั่นก็คือ6 4เลขผัวเมียเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะเลขผัวเมีย เอางวดนี้เลขผัวเมียจะมาบ่ถ้าเก่งก็คือกลับหัวเนาะค่ะลบชนะเพิ่นเก่งๆนี่มันจังสิกลับหัวเพิ่นว่าเดี๋ยวแม่ครูจะให้มึงตัวเลขอีกตัวหนึงเนาะค่ะ นี่ตัวนี้คือตัวเลขมาก่อนนะคะจะเป็น0664 35 30 90เนี่ยนะคะ วันจันทร์นะคะวันจันทร์นี้เราจะมีผลนะคะว่าตัวใดจะมาก่อนนะคะ อย่าลืมไปธ.ก.ส.ออมสินเด้อแม่ครูจะไปนะคะจะไปนี่ก็คือ46กับ25แล้วก็30นะคะ46 25 30นะคะกับ90น้ำแน่นะคะอีกตัวหนึ่งที่เลขไม่สวยก็คือ22นะคะเลขที่เพื่อนบอกว่าเลขบ่สวยมันจะมาอยู่นะคะเดี๋ยวจะให้มึงอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เลขทั้งหมดนะคะมันจะมี6มี9มี3มี0มี2มี4นะคะเพิ่นจะเด่นเพิ่นเด่น3ตัวเลยก็นั่นก็คือ426นะคะ426เพิ่นให้ตัวเด่นมากแต่เด่นที่สุดคือเลข2กับเลข6เด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่ครูจะเอาอันนี้ให้มึง ขอเลขคุณตาหน่อย เอาอันสมมติอันนั้นละเขียนใส่อยู่หัน นี่นะคะไอที ไม่สมุดใหญ่ค่ะ นี่นะคะ อ๋อเลขที่ไม่กลัวใครก็มี4กับ2นะคะมี4กับ2แล้ว0กับ6และ9นะคะคือขี้อายเพิ่นกลับหัวให้เฮ้าพร้อมเลยนะคะเพิ่นจับคู่นะคะจับคู่ที่ปูบอกว่าเอาไปลบก่อนนะคะเอาไปลบก่อนเพื่ออาจจะได้ฉลองเนาะอาจจะได้ฉลองกันก็ได้เนาะค่ะก็จะมี9464นะคะ9464 2203นะคะลองเอาไปเมืองเด้อแต่03นี่พ่อเล่าเฮาเฮ็ด บวงสรวงมื้อคืนนี่เนาะค่ะน้องแอกกับฝัน ท่านอาจจะไปย้ำน้องแอกเนาะค่ะไปย้ำน้องแอกเลขปูแม่คู่มีความเขามีความ รู้สึกนะคะในความรู้สึกถ้าเลขปู่เข้าจะเข้าล่างนะคะจะเข้าล่าง ล่างเหมือนเดิมเนาะค่ะปกติปูน่ะถ้าเดินบนกับขาเข่าได้นี่ ก็จะยาวก็คือบนอย่างเดียวถ้าเข่าล่างกับสีล่างอย่างเดียวจังเสียนเนาะค่ะเอาเลขของปูจะเป็นตัวใดจังมาเมืองเนาะ เลข4ตัวนี้เพิ่นบอกว่าเอาไปลบเลยเพิ่นว่านะคะมี4 9 6 4 2 2 3 0เด้อเอาไปลบเด้อค่ะนี้ อันนี้คือเฮ็ดเหมือนคืนนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเอาไปก่อนเอาไปธ.ก.ส.ออมสินก่อนก็ได้นะคะตัวนี้เด้อ หรือผู้ใดอยากเอาไป สีแดงก่อนหรือ ฮานอยก่อนก็ได้เนาะค่ะอันนี้เด้อ เลข3ตัวนะคะเลข3ตัวปูจับให้เฮ้านะคะปูจับให้เฮ้าแต่ทุกคนอย่าหลุดกรอบนะเอาไว้ในนี้ก่อนแล้วจะมีเซอร์ไพรส์อีกอันนึงคือมื้อนี้เป็นคืนวันพระเนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันพระ น้องแอกก็จะไปเฮ็ดบุญอยู่วัดแล้วก็จะเอา ของไปกราบไหว้อยู่ที่ลานพญานาคน้องแอดจุดธูปได้ตรงๆตัวใดนั้นเดี๋ยวจังมามือกันนะคะ91นะคะ91นี่เป็นเลข ขี่ข้านเพิ่นว่าเลขขี่ข้านหมายถึงว่ามีตัวออกให้ตั้งสิออกได้เพิ่นว่าจังซี่เด้อค่ะแต่นั่นก็คือถิ่มบ่ได้แต่ว่าเพิ่นบัดเลขขี่ข้านเอ้าเพิ่นว่าเลขขี่ข้านเลข3ตัวเพิ่นให้064 064แล้ว564เนาะค่ะให้564เดี๋ยวแม่ครูจะเอาอันนี้ให้มึงเด้อ ขึ้น เอาโทรศัพท์ให้หน่อยโทรศัพท์แม่อยู่ไหน ครึ้มมาให้หน่อยครึ้ม ครึ้ม เดี๋ยวนะคะ จะให้ดูของน้องแอ๊กนะคะ ว่าน้องแอ๊กอะ ไปจุดธูปวันพระได้ตัวใดงวดที่แล้วน้องก็จุดได้เด้น้องก็จุดได้แต่ว่าน้องบ่สบายน้องก็เลยบ่เอางวดกวนพุ่นน้องก็ได้คือกันน้องก็จุดได้คือกันแต่น้องก็บ่ได้เอา งวดก่อนพุ่นน้องเอาอยู่เนาะค่ะแต่ได้เพิ่นว่าได้ตัวทุนอยู่แม่ครูเพิ่นว่าจังซี่เนาะแต่งวดบางหันนี่ก็ได้เพิ่นหันลืม เนี่ยเพิ่นไปไหว้มื้อเช้านี้เด้อค่ะ ท่านผู้ชมอ่ะมึงสะท้อนแสงบ่ มึงให้ชัดเจนเด้อค่ะ ดูให้ชัดเจน564ตัวตรงๆเลยค่ะ น้องแอกเขาไปจุดกะถวายปูเนาะค่ะถวายปูไปท้ายถวายผลไม้ เก่าอย่างอยู่ที่ลานพญานาคเนาะค่ะอยู่ที่ตรงลานปู่ดำเนาะค่ะ แล้วน้องแอกจุดมาเลยโตตรงๆหน้าแปลกบ่ท่านผู้ชมนั่นก็คือ564เลยเด้อค่ะ564โตตรงเลยเด้อค่ะ โตตรงเอ้า ค่ะ น้องก็ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ หรือว่าจะเป็น664เพราะว่าอัน เลขหามันขาดบ่คะแต่ว่าแม่ครูว่าบ่ขาดดอก บ่ขาดเนาะ ขาดบอ เอาเต็มๆก่อนเนาะ แคปไว้เด้อค่ะแคปไว้ แคปไว้นี่คือ ตัวเลขที่น้องแอดไปจุดคืนวันพระเนาะ เสาร์วันพระเนาะค่ะเสาร์วันพระไปทำบุญก่อนแล้วมาถวาย ผลไม้เก้าอย่างให้ปู่เนาะค่ะ แล้วน้องก็จุดออกมาคือ564ตรงๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม564นี่ถ้าใครเป็น FC ของแม่ครูจะรู้ว่า เลขตัวเนี้ยของปู่เข้าตรงๆตอนออกพรรษาเนาะค่ะแม่ครูจำบ่ได้ว่ามันปีพ.ศ. 2000เท่าใดเนาะค่ะแต่ว่าออกตรงๆแต่นานแล้วนะ นานแล้วมันจะกลับมาออกอีกบ่เนาะค่ะตัวนี้มันจะกลับมาออกอีกบ่3ตัวตรงเลยบ่แต่64นี่รู้สึกว่ายังไม่ออกนานแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืม22เด้อ อย่าลืม22เลขที่ไม่สวยเนาะค่ะเลขที่บ่สวยเอ้าโตเน้นๆเลยนั่นน้องแอดกะตั้งจิตอธิษฐานแล้วไปจุดได้โตตรงๆเลยแล้วปู่บอกว่าคุณจะให้เนาะค่ะจะให้เพราะว่าเพิ่นจะให้เฮาฉลองเนาะค่ะให้ฉลอง เพิ่นครบ3ปีเนาะค่ะ ครบ3ปีปกติแล้วเราสร้างอะไรก็ต้องฉลองครบ3ปีเนาะ แต่ ปีแรกอะอลังการแน่ <laughs> เนาะค่ะคันเฮาได้คือจังปีที่แล้วที่จะฉลองเพิ่นเนาะค่ะ แม่ครูก็ยินดีคือเก่าเด้อค่ะยินดีที่จะเป็นสะพานบุญเนาะค่ะผู้ใดได้เนาะค่ะผู้ใดได้เพราะว่าแม่ครูคงจะบ่มีกำลังสื่อถึงขนาดนั้นเนาะค่ะถ้าใครได้นะคะถ้าผู้ใดได้อยากเป็นเจ้าภาพหมอลำ เพื่อจะมาเฉลิมฉลองปู่ก็ได้นะคะตอนนี้เนาะค่ะตอนนี้แม่ครูก็เริ่มคือมันหนาหนาวนะคะ เริ่มที่จะหาต้นไม้ เขาไปปลูกให้ปู่แน่แล้วเนาะค่ะซึ่งตอนนี้ เมซี่เนาะค่ะเมซี่เพิ่นก็มึงให้เนาะค่ะเพิ่นมึงให้เพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นจะดูแลให้เด้อแม่ครู แม่ครูก็เลยว่าโอ้ยมึงให้แน่เพราะว่าแม่ครูบ่มีเวลาไอ้จังใดก็ อยากได้หยังก็บอกแม่ครูเดี๋ยวแม่ครูจะหามาให้เนาะค่ะแต่ว่าซื้อดินซื้อหยังเนาะค่ะก็มีขอบคุณ FC ที่อยู่ฮ่องกงเนาะค่ะที่เพิ่นซื้อดินให้เฮานำเนาะค่ะซื้อดินแล้วก็ เป็นเจ้าภาพเนาะค่ะเป็นเจ้าภาพ เสาโทเนาะค่ะเสาโทค่ะให้ ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะมีเจ้าภาพเสาโทเนาะค่ะ มันจะมีเสาเอกเสาโทเนาะค่ะแม่ครูก็นึกว่าเป็นเสาเอกเสาโทเป็นต้นเดียวกันเพิ่นมาบ่แม่นแม่ครูเสาเอกก็คือเสาเอกเสาโทคือเสาโทอ๋อค่ะแสดงว่าเฮาก็ได้แล้วเนาะค่ะแล้วเฮาได้ เพิ่นบอกว่า ที่แม่ครูได้มาน่ะก็คือจะเป็น แม่ครู บ่แน่ใจว่า เสาใดเป็นเสาเอกเนาะค่ะ เสาโทกับเสาเอกอันใดมันเป็นก้อนกันท่านผู้ชม ที่นี่ก็ได้แล้วเนาะค่ะเหลืออยู่เสาหนึ่งเหลืออยู่เสาหนึ่งบัดนี้นี่ ค่ะก็จังใดก็ขอขอบคุณ พี่มากๆนะคะที่มาเป็นเจ้าภาพ เสา ศาลาการเปรียญที่จะ สร้างเพื่อคุมพระพุทธ ไปเป็น เขาเรียกอย่างไรพระเนาะค่ะเป็นพระอุ้ยองค์ใหญ่เด้อค่ะองค์ใหญ่เป็นพระประธานเนาะค่ะองค์ใหญ่แต่แบบเป็นพระโบราณของท่านเจ้าอยู่แล้วปกติจะตากแดดยุ่งสั่นตลอดนะคะแต่ว่ามีงบประมาณที่นี่พระอาจารย์เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดขึ้นเนาะค่ะเริ่มเฮ็ดขึ้นแล้วก็ได้อีก ได้เสามาแต่ว่าเสาเอกเสาโทบ่มีเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะเพิ่นก็บอกจังซี่ล่ะแม่ครูก็คิดว่าอ้าวเหลืออีกแค่เสาเดียวทำไมไม่มีใครจองรอใครจังซี่เนาะค่ะได้เจ้าภาพเนาะ ค่ะก็ยังเหลือเสาหนึ่งเด้อค่ะเหลืออยู่เสาหนึ่ง แม่ครูเด้อว่าเสาเอกเสาโทเป็นเสาเดียวกันขอโทษขออภัยหลายๆค่ะค่ะเอาลองเด้อค่ะลองเอาไปพิจารณามึงนะคะ46นะคะ6449คือเป็นคือจังหวัดวังหันเลยนะค่ามาก็คือมาตัวตรงๆเลยเนาะค่ะมาตัวตรงๆเลยเนาะค่ะ2230นะคะ2230เลขที่เพิ่นให้เฮา ที่เพิ่นให้30เนี่ย06 064หรือ564นี่เด้อค่ะแม่ครูก็บ่ค่อยเข้าใจเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เปลี่ยนตัวเลขเด้อยู่ในหมดแต่ทุกคนก็อย่าออกจากนอกกรอบนะคะจังได๋เฮาก็เอานอกกรอบก่อนเพราะว่าทุกคนฝันดี ยกเว้นแม่ครูแม่ครูฝันแม่ครูบ่ฝันเนาะเมื่อคืนแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาน่ะฝันดีน้องแอกก็ฝันว่า ได้ไปเฮ็ดอีหยังเกี่ยวกับพญานาคนี่ล่ะแล้ว เพิ่นไปจ้างกองยาวมาเพิ่นว่าไปจ้างกองยาวคือจังว่าแม่ครูนี่ล่ะเป็นผู้จ้างแล้วสิแต่งค่ายให้ท่านเจ้าว่าซั่นท่านเจ้าจะเอาแค่190 บาทว่าซั่นเพิ่นว่า เอาแค่190 บาท แต่มันแม่ครูก็เลยให้เงินไป300เพิ่นว่าให้เงินไป300เพิ่นเลยว่าโอ๊ยให้เขาอัน ไอ้อัน200ซะว่าซั่นเอาไว้100หัน ตาหันก็เหลือแล้วว่าซั่นน้องแอกว่าสรุปแล้วน้องแอกก็เลยให้เขาให้คือเก่าให้ที่ไป แต่งค่ายในความฝันเด้อค่ะเอาไปแต่งค่ายว่าซั่นน้องแอกว่า ก็ให้แต่ว่าสิลงบันได ลงน่ะสิลงบันไดคือแบบสมัยโบราณเฮาเห็นไหมค่ะเป็นขั้นสูงๆว่าบันไดน่ะมันคือจังมันสิห่างมันสิสูงเพิ่นเลยบ่กล้าลงว่าซั่นเพิ่นเลยยื่นอันขยำเงินแล้วก็ดึกให้เลยว่าซั่นดึกให้เอาไปอันแต่งขันนะค่ะ แล้วลูกศิษย์อีกผู้นึงกับฝันว่าไปลานพญานาคคือกันมองเดียวกันเลยค่ะว่าไปลานพญานาคซึ่ง ไปแล้วเพิ่นมา บั้งไฟขึ้นหลายหลายว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าปาดบั้งไฟอิหยังคือขึ้นหลายเป็นลูกแก้วเลยค่ะเป็นลูกแก้ว ไอ้ขึ้นว่าซั่นเพิ่นว่า ไปฮอดแล้วจังได๋หล่นมาถืกหัวเพิ่นว่าจังซี่เนาะเอาสิเป็น50หรือ30หรือ90เนาะค่ะเพราะว่าน้องแอกฝัน109นะคะ109หรือเข้าเอา091ก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม091เนาะคลิปแม่ครูอาจจะยาวจักหน่อย ฟังให้จบเด้อค่ะฟังให้จบอย่าเลื่อนเด้อเพราะว่าความฝันจะอยู่ท้ายๆเด้ความฝันจะอยู่ท้ายๆเพราะว่าถ้าปู่ไม่บอกแม่ครูปู่ก็จะบอกลูกศิษย์จังซี่เนาะค่ะแม่ครูเชื่อว่า ตัวเลขปู่น่าจะ ประทานพรให้ลูกให้หลาน ได้โชคได้ลาภอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะสร้างเพราะว่าแม่ครูก็หยุดมา1ปีเนาะค่ะหยุดมา1ปีพอดีครบเลยเนาะค่ะครบแล้วเพิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวปู่จะดึงไอ้ช่างกลับมาแล้วนะเพิ่นว่าจังซี่คือตั้งแต่สั่งองค์ปู่พญานาคแล้ว ช่างโน้ตไม่เคยได้มาอีกเลยเนาะค่ะบ่ได้มามีแต่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดคือแถวอยุธยาแถว ชลบุรีเนาะค่ะไปเฮ็ดพญานาคนี่แหละค่ะไปทางปุ่นไปโซนทางปุ่นทีนี้อยู่ดีๆอ่ะปู่เพิ่งพูด ถึงน้องเมื่อคืนนะคะ ว่า กูเศร้าให้งานมันแล้วเพิ่นว่าเศร้าให้งานมันอยู่ทางปุ่นแล้ว กูสิดึงมันมานี่ว่าซั่นให้มันมาหากูเมื่อเช้า ท่านผู้ชมเมื่อเช้านี่สร้างโนดมาแหม สร้างโนดมาว่าขอเขาไปไหว้ปู่สักวันว่าซั่นคือฮอดปู่ยังติดหนี้ปู่อยู่เพิ่นว่าจังซี่เพราะว่าเพิ่นจะไม่เฮ็ดนาศาลมาค่ะนาศาลเพิ่นจะเฮ็ดลายไทยให้ปู่ยังแล้วก็จะ เฮ็ดพญานาคให้แม่ครู หนึ่งองค์นะคะหนึ่งองค์เพราะว่า ตอนที่ เฮ็ดน้ำมันเพิ่นยังบ่ทันได้มีของแจกของแถมแม่ครูนะคะเพิ่นก็จะเฮ็ดผมเฮ็ดแล้วล่ะแต่ว่าผมยังทันได้แต่งเพราะมันยังทันได้เสร็จองค์ประมาณเท่านี้ล่ะค่ะนะคะ ก็ น้องก็ทำปู่ดำจำลองอยู่นะคะปู่ดำจำลองเพิ่นก็เฮ็ดเดี๋ยว ถ้าปู่ให้ลาภให้โชคเข้ามานี่แม่ครูก็ยินดีที่จะ เป็นสะพานบุญให้ทุกคนเด้อค่ะเอาคลิปเงายาวขนาดอ่ะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจะรีบตื่นแต่เช้าหรือว่าเดี๋ยวอีกสักประมาณ ทุ่มกว่าๆบรรยากาศกลางคืนเนาะค่ะแม่ครูจะเฮ็ดไลฟ์สดให้มึงก็ได้เพราะวันจังบ่ยาวเดี๋ยวจะเล่าตัวเลขให้ชัดเจนกว่านี้นะคะเอาคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครูเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ